สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่วัดนะคะ มาใส่บาตรค่ะ เราก็เดินไป โอ้โห ดอกแคป่าร่วงเต็มเลยนะคะ ดอกแคป่า สวยงามมากเลยอ่ะ อ้าว พระฉันข้าวแล้ว เม้งเม้งเม้งนะคะ พระฉันข้าวแล้ว โรงเรียนเปิดแล้ว เด็กๆเจี้ยวจ้าวกันไปหมดเลย เมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกหนัก โอ้โห เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูดอกแคป่า ดอกแคป่านะคะ ดูโรงเรียน เขียวขจีเลยพื้นหญ้า หูยดอกแคป่าเยอะมากเลยเสียดาย น้ำท่วม มีใครกินมั่งเนี่ย เพื่อนบ้านเราไม่เห็นมาเก็บเลยนะคะ ร่วงเยอะมากเลย นี่นะคะ เสียงดังมากเลยเด็กนักเรียน ดูดอก ค่ะ เรามาดูดอกแคป่าร่วงกันนะคะ กินได้นะคะเนี่ย ร่วงเยอะมาก 2 ต้น 3 ต้นเลยนะคะ ที่ต้นก็ยังมีดอกอยู่ สวยงามไหมคะ สวยงามมากดอกแคป่า อันนี้ก็มาดูต้นใหม่นะคะ ต้นนี้ก็ดกเหมือนกัน ดอกแคป่าธรรมชาติ ธรรมชาติ เสียงนกร้องที่ไหน ขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย สวยงามจริงๆ ตรงวัดนี้เอาสักหนึ่งคลิปก่อนเนาะ เอาสักหนึ่งคลิป จะได้ไหมอะ ชอบธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามนะคะ เอา ดอกแคป่าหล่น มองบ่เห็น นะคะ นกที่ทุ่งนาเยอะเลย ไม่รู้ได้กบหรือเปล่านะคะ ยังไม่เห็นเลยว่าได้กบหรือเปล่า ครับ ชม สวยสวยสวย ใครจะกินดอกแคป่ามั่งคะ สวยงามมากนะคะ ร่วงเต็มเลยนะคะ ปุ๊กเคยกินค่ะ มันขมนะคะ แต่ก็อร่อยดีนะคะ ขม กินกับจิ้มแจ่ว จิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยมาก อร่อย อร่อยแท้ อร่อยของแท้เลย บรรยากาศของโรงเรียน ต้นไม้เขียว โรงเรียนน่าเรียน สะอาดสะอ้าน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมา ชอบมาโรงเรียน แต่ไม่ชอบโดนตีนะคะ คุณครูตีเจ็บ ค่ะ เราก็มาดูบริเวณรอบๆวัด บริเวณโรงเรียนนะคะ มีแต่ต้นไม้ นี่ต้นมะขาม ยอดมะขามออกงามมากเลย อยากกินแกงส้มเลยนะคะ อันนี้สนามบอลของเด็กๆนะคะ สวยงาม สนามบอล สนามบอลของเด็กๆ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ภารโรงก็ทำงานไป มาสมัครภารโรงดีไหมเนี่ย ทำความสะอาด เด็กๆก็มาโรงเรียนกันเด็กเล็กเด็กน้อยคุณพ่อคุณแม่ก็มาส่งนะคะ ปุ๊กจะถ่ายย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย ข้างหน้าโรงเรียนมีอะไรกินบ้างเอ่ย ข้างหน้าโรงเรียนมีอะไรกินบ้างเอ่ย ภาพบ่ชัดเลย ย้อนแสงย้อนแสง ร่มรื่น ใบมะขาม นู่นดอกแคป่า ดอกแคป่าสวยงามมาก ดอกไม้ร่วง เต็มเลย ดอกไม้ร่วงตามถนนนะคะ น้องแมว น้องแมวทำอะไรคะ น้องแมวทำอะไรคะ คันเหรอคะ คันไหมคะ หืม หนูคันไหมคะ ตัวเมียและตัวผู้คะ น้องผู้หญิงและน้องผู้ชายคะ หืม น้องผู้หญิงค่ะ แปลว่าหนูมีลูกสิ นมตั้งเต้า หืม หนูมีลูกใช่ไหม นมตั้งเต้า เอามาอีกตัวนึงแล้ว ดูสิมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อ๋อผู้หญิงอีกแล้ว นมตั้งเต้า จ๋าลูก ต้นไม้สวยๆ มาใส่บาตรแล้วก็เดินถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้ว ร่มรื่นมาก ร่มรื่น ร่มรื่น ร่มร่มรื่นรื่น วันนี้ตรง วันนั้นที่ปุ๊กทำคลิปทำไมมันมืดตื้อ มืดตื้อเลย นี่นะคะ ตุ่มของเราก็มีสวยๆ เอาว่าไงคะ จะกัดไหมคะเนี่ย กัดไหมคะ กัดไหมคะ หืม กัดไหมคะ คนสวย คนสวยคะ ว่าไงคะ โอ้โห นมสวยจริงๆ หางดอกด้วย หืม นมสวยหางดอกด้วย ไปลูกไป ไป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  เดินรอบโบสถ์ เดินรอบโบสถ์จ้า ดอกไม้สวยๆ ตุ่มสวยๆ นะคะ เขาทำอะไร โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ประกาศวัดสุวรรณรัตนารามงานอุปสมบท งดใช้เครื่องเสียง เครื่องบรรยายเสียงแบบรถเข็นรถแห่ ห้ามขึ้นเวียนข้างบนรอบโบสถ์ โดย มิติมหา เสนาสมาคมเลขที่ 6/2562 โอ้ มันไม่ขึ้นข้างบนมันก็ไม่มันนะเนาะ มันก็ไม่มัน เต้นบ่มันอ่ะ ห้ามทำไมอ่ะ ขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ปุ๊กขอจบคลิป ภาพสวยๆของธรรมชาติของบริเวณวัดสุวรรณรัตนารามแครายนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณจ้า สวัสดีนะคะ